ก็สวัสดีมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับผม
สวัสดีเช้าวันทำงานนะครับ
มาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับคลิปนี้ย้ายบ่อครับลงบ่อหินลูกรังครับพี่น้อง ดู หินลูกรังล้วนๆครับ หรือป่าเอาหินลูกรังอีกแล้วครับพี่น้อง บ่อนี้ หรือป่าทำนาพี่น้อง ทำนานะครับเนี่ย กับจอแคท E120B ครับ ช่วงนี้งานหลวงออกครับพี่น้อง ทำเสร็จไปแล้วเส้นหนึ่งครับ3 กิโล เปลี่ยนเส้นใหม่ครับเส้นนี้ประมาณ1 กิโลครับ นี่บ่อหินลูกรังหน้าฝนก็ได้เปรียบแล้วพี่น้อง เอาเฮกเตอร์เกตนี่สวยเลยนะนี่ เหยียบ หินเป็นก้อนนี่ครับพี่น้อง น้ำลอดหินนั่นนี่ หน้าดินมันมีอยู่เหรอ หน้าดินก็อย่างสวยพี่น้อง ดินป่าครับ ก็ถึงหน้างานแล้วพี่น้อง ถนนแล้วครับ โอ้ น้ำขังเลย เละตุ้มเป๊ะหมดแล้วพี่น้อง รอรถไถคูโบต้าครับมาเจาะร่องครับ เจาะร่องครับพี่น้อง ให้น้ำมันไหลครับ เราต้องเคลียร์ลิงก่อนนะพี่น้องทำงานหลวงเนี่ย เอาหน่อยเราต้องเคลียร์ลิงก่อนครับ นี่แหละพี่น้อง พ่อครับเป็นคนขับรถไถวันนี้ จานใหญ่ครับจานใหญ่ สัญจรไปไม่ได้ครับต้องรีบเร่งครับ กลัวฝนตก พี่น้อง นี่ถ้าเจาะลงอย่างนี้มันก็ไปได้พี่น้องนี่ ชาวนาไม่เจาะร่องครับ เจาะให้น้ำไหลลงแปลงนาเนี่ยคันนาทำอยู่ หนทางครับพี่น้องจะไปได้ยังไงล่ะพี่น้องดู มานาก็นี่เราปล่อยลงด้านข้างเลยพี่น้องเราต้องปล่อยน้ำลงด้านข้างเลยพี่น้อง ถนนมันต่ำกว่า แปลงนาพี่น้องเพราะว่าทำคะนาสูงครับ ไม่ให้น้ำมันไหลลง นานี่พี่น้องนี่น้ำเลยขังถนนครับต้องทำถนนสูงกว่าคันแทนาพี่น้อง เนี่ยครับคันแทนามันสูงเกินไปพี่น้อง ฝนตกมาน้ำก็ขังฝนตกมาน้ำก็ขังครับ มีใน WhatsApp เนี่ย